สวัสดีทุกท่านนะครับที่กำลังติดตามชมเพจของ Revit Coach Thailand รวมไปถึงห้องเรียนของ REVIT VIP ทุกคลาสเรียนเลยนะครับ เดี๋ยววันนี้มีคำถามนะครับจากทางผู้เรียนของ REVIT VIP นะฮะ เป็นคุณยุทธนะครับถามเกี่ยวกับเรื่องของการทำโครงทัศน์ยืนนะครับในรูปแบบของ reference ที่ให้มานะครับทำอย่างไรเนาะอันนี้ เบ สิบสาม จุด เอ่อผมเข้าใจว่าโครงทัศน์แล้วก็มีเหมือนกับหลังคาเนี่ยมันยื่นนะ ถูกไหม อ๋อไม่สิอันนี้คือเขาต้องการทัศน์ที่มันมันมีเหมือนกับ ยื่นออกมาเลยนะฮะชายคายื่นออกมาเลยเซตนี้ทั้งเซตถูกไหม ทำยังไงเนาะอ่ะเดี๋ยวผมขอเอารูป reference เก็บมาก่อนนะครับ จะได้ดึง เข้ามาทำงานได้ง่ายนะครับคราวนี้เดี๋ยวผมจะทำการเซต grid line ง่ายๆขึ้นมาก่อนนะครับ ที่เราเห็น grid line แล้วนะว่ามันประมาณ สิบสาม เมตรเนาะ นะครับ ผมเอา grid line แนวขวางอีก grid หนึ่ง อันนี้เป็น A แล้วกันเนาะ คราวนี้ไปดูที่รูปด้านนิดนึงครับเราต้องการความสูงประมาณสัก อ่ะสักสี่เมตรก็ได้ไม่เป็นไรนะครับ คราวนี้ผมจะเริ่มทำการเซตเสาลงไปก่อนเนาะไปที่ Structure เลือกเสานะครับ ผมเลือกอ่ะเป็นคอนกรีตก็ได้นะครับต้องการให้ shooting สูงไปถึงเลเวลสอง แล้วก็วางลงไป นะครับดูรูปด้านเราจะเห็นว่า มันสูงชูดขึ้นไปแล้วนะครับคราวนี้ ตัวของ ทัศนะครับที่เราต้องการเนี่ยเราอาจจะต้องสเก็ตกับตัวหน้างานจริงดูก่อนนะครับนะผมจะใช้ annotate แล้วก็ detail line เนี่ยสเก็ตนะครับ ผมสเก็ต เพื่อหาจุดศูนย์กลางจริงๆจุดศูนย์กลางเนี่ยไม่จำเป็นต้องสเก็ตนะจุดศูนย์กลางจะใช้ reference plane ก็ได้ นะครับลากลงมาตรงๆแบบนี้ แล้วก็ปรับ อี คิว เอานะครับ การดึง dimension เนาะ คลิก อี คิว นะครับความสูงก็เช่นเดียวกันนะครับ ปรับ dimension ต้องการสูงสักเท่าไหร่นะครับใน reference เนี่ย เอ่อเดี๋ยวผมเอารูปเข้ามาดีกว่าเราจะได้เห็น reference เลย เรียกรูปเข้ามาก่อน นะครับ อืม เราจะเห็นว่ามันมีการปรับ ตัวของ reference นะครับ ความสูงที่ หนึ่งจุดแปดสอง นะอ่ะงั้นเราผมใส่ หนึ่งจุดแปด แล้วกันครับกลมๆนะคราวนี้ ระยะยื่น cantilever คือสองเมตรสิบถูกไหมครับ เอา reference เนี่ยดึงเลยสองเมตรสิบ ปรับทีละฝั่งนะ ฝั่งนี้ก่อน ก็ฝั่งนี้ ถูกไหมครับตอนนี้เราได้ outline คร่าวๆของ truss แล้วนะครับอ่ะเราจะแบ่งจากตรงนี้ไปเลยก็ได้นะหรือไปแบ่งในในตัวของ Family ก็ได้แต่เราเอา outline ก่อนนะครับตอนนี้เราได้ outline ทั้งหมดของงานแล้วนะฮะ เอ่อเดี๋ยวผมจะทำการ set reference เอ่อ เอียงลงไป ไหมครับ แล้วก็ mirror อืมเราได้ระยะ reference ที่เราจะทำงานแล้วนะครับคราวนี้วิธีการเซตตัวของงานเนี่ยเซตเป็นเส้นนะนะครับเออเราใช้ annotate เซตเส้นได้นะครับ เนาะเซตเป็น single line ก่อนนะครับยังไม่ต้องเซต double นะ จากนั้นตัวคานข้างล่างเนี่ย มันก็จะมีตัววางที่เป็น bottom chord ด้วยถูกไหมครับ เนาะ แล้วก็ที่เหลือก็จะแบ่งเป็นสามส่วนด้วยกัน สเก็ตก่อนนะครับสเก็ตเป็นสามส่วนก่อน ดึง dimension ปรับ อี คิว เห็นไหม ที่เหลือก็ mirror ไปเลยครับ mirror โอเคนะครับ ที่เราได้ outline คร่าวๆแล้วจะ trim ก็ได้เลยไม่ trim ก็ได้นะเพราะสุดท้ายเดี๋ยวเราลบทิ้งอยู่ดีนะครับตัวนี้เราไม่ได้ใช้เนาะเราได้ตัวนี้แล้วนะ outline มันนะครับ copy clipboard นะครับทิ้งไว้ก่อนจากนั้นไปที่ไฟล์ ไปที่ new นะฮะไปที่ family แล้วก็เลือกไปที่ English นะครับ เลือกไปที่ structural truss structural metric structural truss นะฮะ กด open ครับ ทีนี้พอเราเข้ามาใน truss เราจะเห็นว่ามันจะแบ่ง outline คล้ายๆที่ผมสเก็ตเลยเห็นไหม ก็คือมี ความสูงมีความยาวนะครับเนาะแบ่งเป็นหลักๆก็คือมี top width แล้วก็ bottom chord นะครับเราเพจลงไปเลยก็ได้ครับหรือกดไปที่ตัวของ modify นะครับ แล้วก็เลือกเพจ นี่ไงมาแล้วเห็นไหม เรา move เส้นได้นะครับ เพจที่ คลิกก่อนนะครับ จากนั้นก็ move เนาะเอา bottom เนี่ยให้อยู่ในแนว bottom นะครับ ความสูงเดี๋ยวปรับกันได้นะ กด finish อืมนะครับ ความสูงคือหนึ่งร้อยแปดสิบถูกไหมอ่าเราปรับตรงนี้เลยครับ ปรับไปที่ความสูงก็คือ ระยะของตัวงานนะครับ ที่เขียนคำว่า truss height หนึ่งแปดศูนย์ศูนย์นะ นี่ ขึ้นไปแล้วนะครับ เอ๊ะเหมือนเส้นมันมันล็อกเนาะโทษทีโทษทีโทษที ผมต้องออกไปจากนี้ก่อน งั้นเดี๋ยวมันดูดกันครับ ปรับใหม่ เอ่อตัวของความสูง หนึ่งพันแปดร้อย นะครับ ความยาวอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อย สามเมตร สิบสามเมตรก็จะหนึ่งหมื่นสามพันเนาะ อืม เรียบร้อยนะครับ ความสูง ความยาว กลับไปดูอีกทีหนึ่งว่า ความยาวเราใช้เท่าไหร่ สิบสามหรือเปล่า สามเมตร แปดสิบอ๋อ โอเค อีกทีนะฮะ ปรับอีกที ถูกแล้วนะครับ หนึ่งหมื่นสามพัน เนาะ โอเค ได้ตามนี้แล้วครับ เราค่อย move ตัวของสเก็ตที่เราทำไว้เนี่ย เอาลงไป อืม เห็นไหม มันจะพอดีเลยนะครับ จากนั้นแล้วเนี่ย เอาใช้ create ครับ ที่มันเขียนคำว่า bottom chord เราเขียนลงไปเลย ตรง bottom chord เราก็เขียนลงไปให้ครบนะฮะ ส่วนตัว top chord เนี่ย เราก็เลือก ตัวที่ตะกี้เราเขียน top เนาะ ไม่ใช่ bottom อันนี้พอพอเป็น bottom เราก็เลือกตัว bottom นะครับ แล้วก็เขียนลงไป แล้วก็เป็น wedge โอเค มาเขียนเว็บเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย เราเช็คที่ตัวงานอีกทีก็ได้ครับ reference มันเหมือนกับ diagonal ไป คนละฝั่งเนาะ อ่ะ แล้วก็ทำ diagonal เพิ่มครับ ใช้เวทนี่แหละเป็นตัวเขียนเนาะ diagonal ไปคนละฝั่ง โอเค ซูมไปใกล้ครับ อืม จากนั้นแล้วค่อย crop นะครับ ตัวงานทั้งหมดอีกทีหนึ่ง ฟิลเตอร์ครับ และก็เลือกเฉพาะส่วนที่เป็นลายเนี่ยทิ้ง Apply นะครับ โอเค กด delete เนี่ย เราจะได้ตัวของ truss ที่เราต้องการแล้วครับ จากนั้นเราเซฟชื่อ truss ก่อน Save Family เนาะ เอ่อ เป็น ที เอส หนึ่ง แล้วกัน ผมส่งเข้าไปในโปรเจกต์นะครับ ไปที่ plan นะฮะ เอ่อ ชั้นที่สองนะครับ จากนั้นก็เลือก structure ครับ เลือก truss เนาะ จริงๆ truss ตอนนี้มันก็จะเลือกเหล็กที่เป็น default ให้นะครับ ถ้าเราไม่ได้เลือกอะไรไว้ แต่ถ้าเราเลือกเหล็กไว้นะครับ เช่นผมไปเลือก เอ่อ เป็นลักษณะของเหล็กกลมไว้ หรือเหล็กกล่องไว้เนี่ย ผมไปเลือกที่ตรง structure ก่อนนะ เลือกเหล็กเข้ามาใน บิม ก่อนนะครับ เอ่อ โหลดเข้าไป เลือกใช้ structural framing นะครับ แล้วก็เลือกเป็น steel จากนั้นเลือกเป็นเหล็กกล่องนะฮะ ผมเลือกเป็นเหล็กกล่องนี้ก็ได้ จัตุรัสนะครับ อืม มันจะมีไซส์ให้เลือกนะครับ ผมเลือกไซส์ขนาด เอ่อ จริงๆอยากได้ประมาณสักนิ้วคูณนิ้ว อ๋อ นี่ มีตัวเลขอยู่ ครึ่งนิ้วคูณ ครึ่งนิ้ว อ๋อ นี่หน่วยเป็นนิ้วแน่เลย เดี๋ยวนะครับ ผมดูตัวเล็กลงมาหน่อย สามทับสี่ หนึ่งทับแปด โอเค Absolute อ่ะ ลองเอาตัวนี้ก็ได้นะครับ จากนั้นเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับ พอเราเลือกเหล็กเข้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ในตัวของ Steel เนี่ย มันก็จะเบลโชว์อยู่แล้วนะครับว่า Material เป็นอะไรนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดเราเข้าไปใน Edit Type เนี่ย มันก็จะบอกอยู่แล้วนะครับว่าเหล็กตัวนี้ที่เราใช้เป็นเหล็กอะไร คุณสมบัติยังไงเนาะทาง Physical นะครับ พอเราเลือกเสร็จแล้วเนี่ย เราก็แค่ลากครับ ลากไปเลย Center ถึง Center ครับ ไหน ไปดูรูปด้านครับ ปรับ อีกทีเนาะ เอ่อ ผมจะเลือกไปที่ตัวของ view ก่อนนะ เพื่อดึงตัวของ plan structure ขึ้นมาก่อนนะครับ มันดูง่ายกว่า โชว์ไหม ถ้าไม่โชว์เดี๋ยวลากใหม่ อีกทีนะครับ ผมอาจจะเลือกผิด <laughs> ตะกี้ตะกี้เลือกเหล็กเข้ามาแล้ว แต่ผมต้องเลือกเป็นทัดเขียนนะครับ ตะกี้ผมไปเลือกเป็นบีมเขียนนะ มันเลยโชว์แค่เหล็กเนาะ อ่ะ เอาทัดเขียนนะครับ อ่ะ มันจะมี ที เอส หนึ่งที่เราทำไว้ถูกไหม แล้วก็ลาก อืม เรียบร้อย นี่ไงนะครับ เนาะ ก็ไม่น่ายากละนะครับ ก็ลองทำดูนะครับ นะ ได้ผลยังไงก็ เอ่อ คอมเมนต์ feedback กลับมานะครับ สำหรับวันนี้อาจารย์ใหญ่ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับผม ไปแล้วครับ